พญานาคตระกูลกัณหาโคตมะเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่แห่งนาคที่ปรากฏในคัมภีร์พุทธและพราหมณ์ โดยคำว่า กัณหา แปลว่า ดำ หรือ มน สื่อถึงลักษณะของนาคตระกูลนี้ที่มักมีเกล็ดสีดำเข้มหรือเทาอมม่วง ถือเป็นตระกูลแห่งพลังอำนาจและความลึกลับ นาคตระกูลกัณหาโคตมะมีถิ่นอาศัยอยู่ในนาคพิภพตอนลึกใต้บาดาล บริเวณทิศตะวันตกของจักรวาล ตำนานเล่าว่าพญากัณหาโคตมะนั้นเป็นนาคราชผู้ทรงเดชานุภาพ ชอบบำเพ็ญสมาธิและเคารพในพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่าเป็นผู้ดูแลสมบัติใต้พิภพและปกป้องพระธรรมจากสิ่งอัปมงคล ในบางตำรากล่าวว่าพญานาคตระกูลนี้เคยถวายการอารักขาพระพุทธเจ้าในคราวเสด็จจำพรรษาใต้ต้นไม้ พญานาคตระกูลกัณหาโคตมะจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง อำนาจและศรัทธาเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมพลังป้องกันภัย เสริมบารมีและยืนหยัดในหนทางแห่งธรรมอย่างมั่นคงดั่งพญานาคใต้พิภพที่ไม่หวั่นไหวต่อคลื่นแห่งโลกี